ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมา part ที่เท่าไหร่นะสามสิบหกนะครับกับภารกิจของเราสามร้อยล้านนะครับผมตอนนี้เราก็มีเกือบครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเริ่มต้น part มาก็ส่งของประมูลก่อนเลยนะฮะเอาที่หืมมีแค่สองชิ้นด้วยชิ้นนี้คือเราจ่ายไปหนึ่งล้านแปดแสนนะครับเอ่อใกล้เคียงกับมูลค่าเลยนะครับแพงกว่ามูลค่านิดนึงส่วนชิ้นนี้เราจ่ายไปสองล้านแปดแสนแต่ไม่ทราบมูลค่านะครับลองชิ้นนี้แล้วกันนะ อ่าเป็นของเล่นโบราณนะครับผมเริ่มต้นหนึ่งล้านสี่ผมจ่ายไปต้องสองล้านแปดไม่ต้องหวังจะได้กำไรนะครับเท่าทุนยังไม่ได้เลยจริงๆผมข้ามเลยนะครับขาดทุนแน่นอนชิ้นนี้ นั่นไงว่าแล้ว อืมสงสัยว่าร้านที่ร้านถัดไปที่จะอัปเกรดเนี่ยน่าจะเป็นร้านสุดท้ายของภารกิจของลุงตืดแล้วนี่ครับทำไมมีคำว่าของเยอะจังเมื่อกี้ผมพูดของกี่รอบอะภารกิจของของโอเคเปิดร้านนะครับผมชุดเกราะตกแต่งในยุคกลางนะครับผลิตในปีหนึ่งหนึ่งสองหกนะครับจ่ายไปสี่ล้านสามแสนนะครับผมผมจะ ขอแพงๆเลยนะครับ หกล้านได้ไหม ตกลงขอบคุณครับโอเค นาฬิกาทองเก่าแก่นะครับผมอ่ะแล้วก็ผมไปนอนคิดนั่งคิดตะแคงคิดยืนคิดมาแล้วเนี่ยว่าผมว่าหลังจากนี้นะครับเวลาผมอัดคลิปอ่ะผมจะคือเวลาลิ้นมันพันอ่ะผมจะไม่ตัดออกเยอะแล้วนะครับอาจจะไม่ตัดออกเลยด้วยหรืออาจจะตัดออกนิดเดียวนะครับคือเวลาผมอัดหนึ่งคลิปใช่ไหมครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นความลับเลยนะที่ทำมาตลอดเวลาลิ้นมันพันใช่ไหมสมมติผมพูด เนี่ยลิ้นมันพันผมก็จะผมก็จะแบบหยุดหายใจแป๊บนึงอ่ะแบบหยุดนิดนึงให้มันมีช่องเพื่อที่จะไปตัดเสียงตรงนั้นออกใช่ไหมแล้วผมก็จะพูดใหม่อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือสมมุติว่าอ่ะซูเปอร์ซีได้ไหมได้อย่างนี้นะครับได้ไหม ผมก็จะเป็นแป๊บนึงแล้วก็ อย่างนี้นะครับผมเออมันเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยมาตลอดเลยเว้ยเพื่อที่จะแบบว่ามีคลิปที่มันที่มัน smooth อ่ะคือไม่มีช่วงลิ้นพันให้คนดูแบบว่ารำคาญแบบพี่พูดแหละพี่ลิ้นเป็นไรอ่ะเนี้ยคือผมคิดดูอีกทีแล้วผมว่าผมเริ่มที่จะหนึ่งเลยนะขี้เกียจนี่ครับสองเลยคือผมรู้สึกว่าอยากลองอยากลองเป็นตัวเองมากกว่านี้ <laughs> คือคือ อยากลองเอาลองละลายพฤติกรรมลองปลดปล่อยดูนี่ครับอันนี้อะไรวะ สองแสนสี่ไม่เอาโอเคชุดเกราะตกแต่งยุคเลยเนสซองนะครับห้าแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม เอาอุ้ยให้ราคาดีโอเคแต่สองแสนเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย ขอบคุณครับ สร้อยคออัญมณีเก่าแก่นะครับผมมูลค่าหนึ่งล้านนะครับทำไมมีแต่ของถูกๆฮะแต่ไม่เป็นไรฮะร้านสามแสนนี้จะเป็นร้านสุดท้ายในโหมดยากนี้แล้วนะฮะไอโหมดไอโหมด ไอโหมดหานี่นะครับ มีดโบราณนะครับผมผลิตในปีเก้าสามห้าเนี่ยครับมูลค่าสองแสนนะครับไม่เอา ผมยุคเลยเนี่ยซองนะครับแสนห้านะครับไม่เอา รูปปั้นโบราณมาจ่ายไปหนึ่งล้านแปดแสนนะครับผมก็ใกล้เคียงนะครับกับมูลค่านี้ครับผมก็จะขอสักสองล้านห้าได้ไหมถ้าไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอ่าได้ด้วยขอบคุณครับหกแสนโปสเตอร์ดัมโบเคซี่นะครับผม เอ่อรายสัปดาห์นี้ก็ห้าล้านแล้วนะฮะอืมขายล้านแปดเลยเหรอฮะไม่ทราบมูลค่าด้วยนะครับอันนี้เออได้ทีละห้าแสนนี่แย่นะฮะ ล้านสามได้ไหมล้านหกอ่ะเอาก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ ปืนนะครับไม่เอาปืนครับแสนเจ็ดด้วยถูกไป สร้อยข้อมือเนี่ยมันนีนี่ครับผมสี่แสนแปดหมื่นห้าพันครับอ่าขายหกแสนละฮะ ไปขายที่อื่นเลยฮะ จะบ้าเหรอฮะเอาจริงนะที่นี่แค่สามร้อยล้านยังยากขนาดนี้เลย เปิดร้านต่อนะครับสโนว์บอร์ดรุ่นสะสมนะครับเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะฮะไม่เอาครับผมเอ่อหลักหมื่นเองนะฮะแจกันสะสมโบราณนะครับเท่าไหร่ห้าแสนสามหมื่นนะครับ ขายเท่าไหร่ขายห้าแสนห้าหมื่นนะฮะ กะโหลกทองคำเก่านะครับเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ มันมันยากจังเว้ย สองแสนสี่หมื่นเลยฮะถูกจังเลยฮะ ภาพวาดโบราณผลิตในปีเก้าห้าสามนะครับมูลค่าเก้าแสนสี่หมื่นนะครับอ่าหนึ่งล้านเหรอฮะนี่คือราคาขายเหรอฮะแล้วผมจะเอากำไรจากไหนครับคือผมก็เข้าใจนะว่ามันเป็นโหมดยากอะ่ะคืออาจจะมีการขายแพงกว่ามูลค่าบ้างไอ้ตรงนั้นไม่ติดผมไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นความสนุกของโหมดยากด้วยซ้ำนะเป็นความท้าทายแต่ที่ผมติดอะคือรายสัปดาห์ที่มันจะต้องหักตลอดกับกำไรที่เราได้มาอันน้อยนิดแล้วมันไม่พอจ่ายนึกออกไหมมันแบบว่ามันยากอะนะครับ ภาพวาดเก่าแก่นะครับผมมูลค่าหนึ่งแสนสี่หมื่นไม่เอาครับรูปปั้นทองคำของปลอมแจ้งตำรวจฮะ ของปลอมเดี๋ยวผมทำเองครับไม่ต้องเอามาขายผมครับโปสเตอร์ดัมโบเคซี่เนี่ยครับจ่ายไปหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นนี่ครับเขาให้ผมสองล้านสามแสนนะฮะผมขอสองล้านหกแสนได้ไหมฮะ สองล้านห้าก็ได้อะ ได้ไหมเอาได้ขอบคุณครับแปดแสนสี่ยังไม่ถึงล้านเลยนะฮะโปสเตอร์ Day of the Lamb นี่ครับดนตรีสนุกเร้าใจตื่นเต้นขึ้นมาเลยนะครับผมหนึ่งบาทไม่ได้โอเคไม่เป็นไรครับไข่มังกรผลิตในปีหนึ่งเก้าเก้าแปดเทพโบราณสภาพดีมากเช็คราคาไม่ได้มูลค่าเก้าล้านเอามาทำเป็นของปลอมนี่น่าจะแพงนะชิ้นนี้ เอ่อเขาขายผมสิบสองล้านนะคุณผู้ชม ผมจะขอสิบล้านดูเพราะว่าเอามาเปลี่ยนเป็นของปลอมได้อยู่ไงเราซื้อเราซื้อแพงได้อยู่เอ่อสิบเอ็ดล้านสี่อ่ะสิบสิบล้านสี่ได้ไหมอ่ะสิบล้านสี่แสนอ่ะ ตกลงขอบคุณครับโอเคอุ้ยกดผิด แผ่นเสียงสีทองนะครับผมสองแสนไม่เอาฮะ เข็มขัดแชมป์มวยนะครับผมหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นนะฮะขายผมล้านเก้าเลยนะฮะบ้าไปแล้วฮะเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนไข่มังกรก่อนทุกคน เป็นไข่มังกรก่อนไข่มังกรนี่ น่าจะของดีเลยห้าวันจัดไป จัดไปได้นะครับผมเรายังมีค่าใช้จ่ายหลังเปลี่ยนเป็นของปลอมด้วยนะคุณผู้ชม ต่อชิ้นนะครับอันนี้น่าจะ หลายล้านอยู่เอ้ยอาจจะแค่สองสามล้านมั้งคิดว่านะเออคงไม่แพงขนาดนั้นแต่ยังไงมันก็กำไรอยู่แล้วแหละนะไม่ต้องไปคิดมากก็ได้ตรงนั้นนะครับผมสังเกตดูมันกำไรอยู่แล้วของปลอมอ่ะ โอเคฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ทราบว่าไอเทมทุกอย่างจะมีราคาน้อยลงสักระยะหนึ่งอ่าพยายามยึดมูลค่าตามจริงโอเคราคาไอเทมลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่วัน รถพ่วงข้างตกแต่งนะครับผมจ่ายไปเก้าแสนนะฮะเอ่อน่าจะขายได้ไม่แพงนะฮะของถูกๆล้านหนึ่งอะ ขอบคุณครับ โต๊ะตกแต่งโบราณนะครับผมของตำนาน สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับลองเอามาซ่อมขายดูแล้วกันขำๆอันนี้สี่แสนแล้วกัน ขอบคุณครับ เยี่ยมไปเลยนี่คือยังไงวะ มันถูกได้มากกว่านี้เหรอ อันนี้เก้าแสนหกหมื่นครับ คุยยุคกลาง โอ้โห ไม่เสนอราคาสักคนเดียว เหลือจะเชื่อเลย นะเจ็ดแสนนะเก้าแสนห้าไม่เอา พินรุ่นเก่านี่ครับหมื่นห้ามันมาได้ยังไงวะเฮ้ย สร้อยคอเนี่ยมันนีนี่ครับหนึ่งแสนสองหมื่นไม่เอา action figure พายุนะครับมูลค่าสามล้านสามแสนห้าตำนานดีมากด้วย เอาวะเอาเรื่องขายสองล้านแปดเอาจัดเอ่อสองล้านสามได้ไหม ฉันก็ไม่ค่อยพอใจแต่ก็รับได้นะขอบคุณครับผมก็ยินดีที่จะรับนะฮะตำราสะสมยุคเรเนซอง ถึงแม้คนพี่จะไม่ค่อยพอใจ แต่ผมยินดีที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นของปลอมนะครับ โปสเตอร์ R for Ravens นะครับผมเท่าไหร่หกแสนเออเออเอามาขำๆแล้วกัน คลังว่างเยอะเกินอ่ะห้าแสนได้ไหมห้าแสนเก้าเอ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 า รูปปั้นโบราณนะครับผมสี่แสนสี่หมื่นห้าไม่เอาครับ ดาบคาตานะตกแต่งสามแสนไม่เอา พี่จะบ้าเลยฮะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ ซ่อมโต๊ะซ่อมโต๊ะใช่ใช่ใช่ซ่อมโต๊ะอ่าโอเค แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นของปลอมได้เดี๋ยวเดี๋ยวพายุเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ action figure พายุเปลี่ยนไม่ได้ครับแต่อันนี้เปลี่ยนได้ โอเคเปลี่ยนเป็นของปลอม อันนี้อ๋ออันนี้เขาไม่มาเอาคืนเหรออันนี้มันหลุดจำนำมาแล้วใช่ไหม เออว่ะ รอขายแล้วกันชิ้นนั้นประมูล item สองรายการโอเค สี่แสนสี่ถูกไปไม่เอาเนี่ยผมตกแต่งเก่าของตำนานดูดิ ราคาเท่าไหร่หนึ่งแสนแปดเริ่มต้นก็ถูกอีกอะนะครับ คือราคาของมันไม่เพิ่มไปตามระดับร้านที่เราอัพอะนะครับเรามีค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายเยอะมากนะครับถ้วยแชมป์ฮอกกี้นะครับผมจ่ายไปหกแสนห้าหมื่นหกพันนี่ครับอ่าเลขหกเยอะจังให้หนึ่งล้านเลยนะขอล้านสามได้ไหม หนึ่งล้านหนึ่งนะพี่ชายโอ้เดี๋ยวพี่ลดให้นะล้านสองแล้วกันเอ่อช่างมันเถอะฉันตกลงก็ได้เออขอบคุณครับ แหวนอัญมณียุคกลางมาผมจ่ายไปสิบสองล้านมูลค่ายี่สิบห้าล้านครับจัดมา อ่าให้ผมยี่สิบเก้าล้านเลยนะขอสามสิบสามได้ไหมต่อนิดนึงไม่เยอะมากตกลงขอบคุณครับได้ยี่สิบเอ็ดล้านโอเค ปืนไรเฟิลยุคเรเนซองนะครับสองแสนแปดหมื่นห้าเออไม่เอาครับถูกเกิน action figure พายุนะครับจ่ายไปสองล้านสามแสนมูลค่าสามล้านสามแสนห้าพันนะครับห้าหมื่นห้าพันอะไรวะให้ผมล้านเก้าเองเหรอไม่ขายครับลุง action figure พายุมาคนนี้ต้องให้ราคาดีได้เลยนะครับขอสามล้านหกได้ไหม ขอคิดก่อนนะช่างมันเถอะตกลงก็ได้ขอบคุณครับ วิดีโอเกม Dealer Life สอง นะครับผมผลิตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่า เก้าล้านสองแสนเทพโบราณสภาพดีมากนะครับจัดปะเฮ้ยขายเจ็ดล้านเก้าเองราคาถูกลงดีนะของช่วงนี้ขอเจ็ดล้านแล้วกันขอบคุณครับโอเค วิดีโอเกม Dealer Life สอง โอ้โหซื้อมาขายไปครับชิ้นนี้เพิ่งรับเมื่อกี้นี่เองให้ผมสิบล้านเลยเหรอฮะขอสิบสองได้ไหม อ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดแปดอะ สิบเอ็ดสองเหรอสิบเอ็ดล้านสองเอาเอาเอาขอบคุณครับ โปสเตอร์คายฮาร์ดนะครับผมของปลอมนะฮะเก้าแสนห้าเรียกตำรวจมันถูกอ่ะมันเป็นของปลอมแล้วมันยังถูกอีกอ่ะคิดดูดิ โปชูโก้เป็นของเราแล้วไหน สามสิบสามล้านจ่ายไปเอ๊ะเหลือนี้วะที่จำนำไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แหวนเมื่อกี้เหรอ ไอ้กำไรข้อมืออันนี้เหรออ้าว เออช่างมันเถอะจ่ายไปสามสิบสามล้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอผมอัปเกรดร้านต่อไปแล้วเนี่ยนี่ครับผมจะซื้อบ้านด้วยนะครับซื้อพวกอ่านี่นะครับที่เรายังไม่ได้ซื้อนะฮะนี่พวกนี้ นี่ครับผม ซื้อซะหน่อย แล้ว <laughs> ก็จะเป็นอันจบนะครับโอเคเปิดร้าน เครื่องยิงจรวดยุคเรอเนซองเนี่ยครับผมตำนานไม่เอา ตำนานไงเลยไม่เอามันรอนานวิดีโอเกม Bright Age of Midgard นะครับของปลอมห้าล้านสาม อ่าเนี่ยลองดูราคาก่อนนะว่าถ้าเขาให้ผมถูกผมก็เอาอ่ะ เพราะมันของปลอมใช่ไหมถ้าเขาให้ผมแพงผมก็จะแจ้งตำรวจนะครับเพราะว่าผมทำของปลอมเองได้สามล้านสามแล้วกันกำไรสองล้านเองขอบคุณครับ โอชูโก้นะครับผมจ่ายไปสามสิบสามล้านมา ให้ผมเท่าไหร่โอ้โหสามสิบสามเองเหรอ พี่จะบ้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สามสิบห้าไม่เอาไม่ขายเครื่องปิ้งขนมปังสุดหรูนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันหลุดมาได้ไงวะหลักหมื่นอะ โซฟาสะสมสามแสนเก้าไม่เอา เครื่องเคลือบรีโมชพอพอเลนส์คืออะไรวะมูลค่าหกแสนสี่ขายหกแสนสี่ โอ้ my god ไม่เอาดีกว่านะครับเตียงตกแต่งยุคกลางเนี่ยผมมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นนะฮะอ่ะขายผมสองล้านสองเลยล่ะฮะ เออจะบ้าเหรอครับนี่พี่บ้าไปแล้วเหรอต้มเก่าแก่โบราณนะผมสี่หมื่นหนึ่งพันไม่เอานะฮะ เตียงตกแต่งเก่านี่ครับสองแสนห้าหมื่นนะฮะ เฮ้ย หีบตกแต่งยุคเลยในซองนะครับผมมาจ่ายไปล้านเจ็ดนะครับมูลค่าสองล้านสี่เอ่อไม่เสนอราคานะครับขอสามล้านได้ไหม สองล้านแปดอ่ะ ขอบคุณครับโอเค ผมเก่าแก่นะครับผมมูลค่าเจ็ดแสนเก้าไม่เอาครับ อันนี้จะได้ถึงสองร้อยล้านไหมเนี่ย โคตรยากเลยเอาจริง อันนี้ประเมินราคาใหม่ได้ มันจะ มันจะดีอ่ะไม่ต้องประเมินก็ได้นะ โอเค เอ่อเปิดร้านนะครับผมชื่อเสียงของคุณกำลังตกต่ำเดี๋ยวนะเก้าสิบทับร้อยตกต่ำตรงไหน โอ้โห โปรดให้เวลาฉันกู้ชื่อเสียงนี่ไงคุณสมบัติพิเศษหกนะครับ โอเคฉันจะยังไม่เอาป้อมยามออกแค่ตอนนี้ขอบคุณครับ อะไรวะตำรวจ ตังหูทองโบราณนะครับผมสามล้านสองแสนนะครับมูลค่าสภาพดีมากด้วยแต่น่าจะเปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้นะขอสองล้านห้าแล้วกัน ขอบคุณครับนี่กำไรแค่ไม่ถึงล้านนะเนี่ยเปียโนผลิตในปีหนึ่งเก้าเก้าสามนะครับหนึ่งแสนไม่เอาฮะเอาก็บ้าแล้วโมเดลจำลอง Galactic Star Battle นี่ครับผมสามล้านสามแสนห้าเอ้ยวันนี้ลิ้นไม่ค่อยพันมันเป็นไรวะพอบอกว่าจะไม่ตัดออกคือไม่พันเลยเหรอหรือไง <laughs> ก็ดีนะสองล้านห้าแล้วกัน อืม กินน้ำอยู่แทบสำลักมันได้ได้ไงวะ เข็มกัดทองเก่านะครับผลิตในปีหนึ่งเจ็ดสองสี่ตำนานนะฮะเอ่อ สามสี่ อันนี้มหากาพย์ดูดูราคาดูราคาเก้าหมื่น ห้องน้ำสะสมทองตำนานอีกแล้วดูราคากันอืมอืม แต่ช่วงนี้ของถูกใช่ไหมหกแสนสามได้ไหมอ่ะหกแสนสี่อ่ะต่อทีละหมื่นอ่ะเอาได้โอเคขอบคุณครับ ผมยุคเลยในซองหนึ่งแสนสี่บ้า เชิงเทียนตกแต่งแปดหมื่นวัด ดาบสองแสนวัด อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอัปเกรดล้านสามร้อยล้านค่าจ้างรายสัปดาห์นี่ไอ้ค่าใช้จ่ายรายสัปดาห์นี่ห้าล้านนะ ให้ทีละแสนสองแสนจะบ้าเอออาทิตย์หนึ่งมีแค่เจ็ดวันนะไม่ใช่ร้อยวันนะครับพี่การประมูลโกดังเก็บของนี่ครับดูดิ เริ่มต้นสี่แสนสี่ป่ะออกเลยออกให้ไวเข้าไวออกไวเปิดร้านต่อแบบรัวๆไม่มีอะไรจะทำเหมือนคนว่างงานนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแม่งถูกแล้วเกินถูกทุกอย่างถูกไปหมดโคตรเซ็งเป็ดเปิดร้าน คุยยุคกลางไม่ไหวแล้วเริ่มร้อนแล้วมูลค่าแปดแสนสี่ขายเก้าแสนสองดาบคาตานะตกแต่งหนึ่งแสนสี่มึงจะบ้าเหรอ เสียมพิกเซลเทพโบราณสภาพแย่สิบหกล้านอันนี้เปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้หรอกเพราะว่าเช็คราคาได้แต่ว่าตัดไปก่อนเก้าล้านได้ไหม ขอบคุณครับ เข็มกัดอัญมณีโบราณนะครับผมหนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าแสนได้ไหมเก้าแสนเก้าแสน ล้านสามโอ้ย ตัวยุคกลางนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นแมวครับ หีบยุคเลยในซองห้าแสนแปดหมื่นแมวครับ โมชูโก้มาผมจ่ายไปสามสิบสามล้านให้สามสิบเจ็ดเอาว่ะคนนี้ให้ราคาดีสี่สิบแล้วกัน ขอบคุณครับกำไรเจ็ดล้านนะฮะ ต่างหูทองโบราณผมจ่ายไปสองล้านห้าแสนนะครับมูลค่าสามล้านสองแสนนะฮะ ให้สองล้านสี่เองเหรอจะบ้า ร้อยแปดสิบแปดแล้วเอาว่ะ โอ้รัวรัวเปิดประมูลในทีมหายากขึ้นไปไหนดูดิ ส่ง ส่งอันนี้ละกันนะครับต่างหูทองโบราณผมจ่ายไปสองล้านห้าแสนนะครับมูลค่าสามล้านสองนะครับเริ่มต้นสองล้านสองเอ้ยมีลุ้นมีลุ้นเท่าทุนเอ้ยกำไรว่ะ กำไร กำไรสองแสนห้า อะไรวะ เออช่างมันเถอะเนี่ยแค่ได้กำไรก็ดีละเนี่ย อันนี้ซ่อมได้ อันนี้ซ่อมได้สี่ล้านแปดเลยเหรอ อุ้ยเออซ่อมก็ได้อะลองซ่อมดูนี่ครับจ่ายไปสิบสามล้านเลยนะชิ้นนี้เสียมพิกเซลนะครับ โอเค อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นของปลอมเสร็จแล้วจ่ายไปสิบสี่ล้านเจ็ดมูลค่ายี่สิบสี่ล้าน เปิดร้านต่อนี่ครับ เอ้ยซื้ออะไรอ่ะนี่ไงไข่มังกรผมจ่ายไปสิบสี่ล้านเจ็ดแสนนะครับมูลค่ายี่สิบสี่ล้านให้ผมแค่ยี่สิบเองอะไรวะ ยี่สิบสี่เท่ามูลค่าเดี๋ยวนะนี่มันของปลอมลบความจำลบความจำไม่กลัวตำรวจตำรวจกูจะขาย ได้ขอบคุณครับสองร้อยเจ็ดล้านเอาวะชื่อเสียงเหลือแปดสิบห้าโอเค นับตกแต่งยุคกลางนะครับผมสามล้านแปดแสนห้าหมื่นของตำนานสภาพดีมากนะครับอ่าขอถูกๆได้ไหม สองล้านเก้ากำไรเกือบเกือบล้านไม่เป็นไรขอบใจนะเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหสี่ล้านเก้านี่คือราคาในใจมึงเหรอ ไปขายที่อื่นเลยรถกระบะนะครับสองแสนเมียวอยากเจอของปลอมมาอยากแจ้งตำรวจเอาชื่อเสียงก่อน safe safe หน่อยรูปปั้นมังกรหยกนะครับสี่แสนหกไม่เอาครับ กับตกแต่งยุคเลยในซองหนึ่งแสนสี่ไม่เอาครับ โต๊ะตกแต่งห้าแสนสามนะครับ อ่าเฮ้ยให้แปดแสนหกก็เก้าแสนห้าละกันแปดแสนเก้าเอาเอาเอาขอบคุณครับ เหรียญทองยุคเลยในซองห้าแสนครับผม โอ้ยถูกไม่เอาดีกว่าไม่ต่ออันนี้เจ็ดหมื่นไม่เอาข้ามเลย โปสเตอร์ Spirit in the Shell ห้าล้านหกแสนตำนานสภาพดีเอามาเปลี่ยนเป็นของปลอมได้นะชิ้นนี้ต้องรับสิรออะไร สี่ล้านหกแล้วกันกำไรล้าน ไม่ได้เหรอ หกล้านนี่คือราคาในใจอ่ะแต่มันน่าจะเปลี่ยนเป็นของปลอมได้ซื้อห้าล้านหกแล้วกันเท่ามูลค่า ขอบคุณครับ ตัวตุกตุกแต่งนี่ครับห้าแสนห้าไม่เอาฮะ สองล้านสองแล้วตอนนี้เอ้ยสองร้อยล้านสองเออสองล้านสองเลยวะขาดอีกเกือบเกือบร้อยล้านนะครับประมาณร้อยล้านเราต้องเผื่อเงินไว้ด้วยนะฮะรายสัปดาห์ไง เอ้าอันนี้เปลี่ยนไม่ได้เหรอ เอาอะไรวะ อะไรวะแม่งเอ้ยคิดว่าเปลี่ยนได้ซื้อมาเท่ามูลค่าด้วยประมูลไอเทมดูดิ อ่าอันนี้เตียงเก่านี่ไม่เอาแน่นอนเนี่ยส่วนตำราปกทองเนี่ยปกทองนะครับอ่ามูลค่าสองล้านห้าหมื่นนี่ครับผมจัดไป ให้ต่ำกว่าสองล้านห้าต่ำกว่าต้องต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ ขอขอ ผู้พัฒนาเกมนี้อ๋อนี่เป็นของ จี เอ็ม เกมนี้จริงๆเหรอเนี่ยอันเนี้ยเล่มเนี้ย เนี่ยมันมงเล็บผู้พัฒนาเกมนี้นะครับเขาบอกว่าไอ้หนังสือเล่มเนี้ยเคยเป็นของผู้พัฒนาเกมนี้ โอเคแพงกว่ามูลค่าไงเพลินไม่เป็นไร จะลองเอามาเปลี่ยนเป็นของปลอมดูเอ้ยเปลี่ยนได้ด้วยว่ะ อาจจะเป็นของแรก็ได้นะมันเป็นของ จี เอ็ม อ่ะโอเคเปิดร้านแล้วกันฉันเพิ่งเข้าเรียนหลักสูตรการโต้ตอบการคืนค่าไอเทมอ่ะลองให้บ๊อบซ่อมดู โมเดลจำลอง Galactic Star Battle ซ่อมแล้วนะครับอันนี้ปืนของปลอมเรียกตำรวจเอาชื่อเสียงนะครับ Action Figure Devil May Fire นี่ครับผมหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นนะครับผมขายผมล้านหกนะฮะขอล้านสี่แล้วกัน ล้านสี่อ่ะล้านห้าเอาก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะรับมาขำๆครับ โปสเตอร์ อาร์ โฟร์ Eleven แจ้งตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันของเราดีกว่าจ่ายไปเก้าแสน เฮ้ยเราซื้อมาห้าแสนนี่เราเปลี่ยนเป็นของปลอมเราได้เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าเขาให้เราล้านหกแล้วตอนนี้ผมขอล้านเจ็ดแสนแปดแล้วกันต่ออีกแสนหนึ่ง เอ้ยเขารู้ว่าเป็นของปลอมลบความจำเอาเท่ามูลค่าได้เลยไป โปสเตอร์ Spirit in the Shell เอ้ยไม่ใช่เท่ามูลค่าเออเท่าที่เขาเสนอมานะครับเมื่อกี้อันนี้จ่ายไปห้าล้านหกแสนเท่ามูลค่านะครับโปสเตอร์ อ่าวิญญาณในหอยนะฮะขอหกล้านห้าแล้วกัน สี่ล้านหนึ่งอะหกล้านสี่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  โอเคไม่เป็นไร ดาบคาตานะยุคเลยในซองนะครับเจ็ดหมื่นไม่เอาฮะชื่อเสียงเราร้อยปะเก้าสิบยังไม่ร้อยเหรอ วิดีโอเกม Ever Summer Night นี่ครับเจ็ดแสนหกหมื่นไม่เอาครับ โปสเตอร์ R for Revenge หกแสนห้าไม่เอา ของเล่นโบราณนะผลิตในปีเก้าศูนย์สองเท่าไหร่ ห้าหมื่นโอ้ หุ่น Eradicator เทพโบราณมาสภาพดีด้วยสิบเจ็ดล้านว้าวต้องเอาเลยสิบห้าล้านได้ไหมสิบหกล้านแปดเอาครับเอาเอา เอกสารเก่าสะสมห้าแสนเก้าไม่เอาครับ โอเคเช็คของกันคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวนะช่างเรา อ๋อนี่เปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับน่าจะน่าจะได้อยู่น่าจะแพงอยู่อันนี้ซ่อมแล้ว อ๋อฮะไม่น่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้แล้ว เปิดร้านต่อแล้วกันนะ เหรียญนักสู้ monster นะครับเทพโบราณห้าล้านห้าจัดไป แต่เช็คราคาได้แบบนี้เปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้แน่นอนสี่ล้านห้าแล้วกันกำไรล้านหนึ่งห้าล้านห้าเท่ามูลค่าเอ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 า action figure Devil May Cry เนี่ยจ่ายไปหนึ่งล้านห้าแสนมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นนี่ครับขอล้านเจ็ดแล้วกัน ล้านเจ็ดล้านเจ็ดล้านเจ็ด ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ กีตาร์เบสรุ่นสะสมของหายากหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับไม่เอาครับผม คุณ Eradicator จ่ายไปสิบหกล้านแปดแสนนะครับมา ลุ้นชิ้นนี้ตัวทำเงินหรือเปล่ายี่สิบไหม ยี่สิบล้าน ไม่ได้เหรอใจเย็นสิบสามล้านนี่คือราคาในใจเจ๊อะฮะยังไม่ขายแล้วกันนะครับ ของที่ระลึกพีระมิดนะครับเดี๋ยวนะถ้าเรายังขายไม่ออกแบบนี้เราโดนรายสัปดาห์อาทิตย์ละห้าล้านห้าล้านห้าล้านเงินเราลดเรื่อยๆนะ อันนี้ล้านสามนะครับดูซิว่าเขาจะขายเราเท่าไหร่ล้านสี่ละฮะล้านสามทวนได้ไหม เท่ามูลค่าโอเคขอบคุณครับ โปสเตอร์ Spirit in the Shell จ่ายไปห้าล้านหกแสนเท่ามูลค่านะฮะ ขอหกล้านห้าได้ไหม ได้ขอบคุณครับ ขวานตกแต่งโบราณตำนานสภาพดีมากเอามานะลุ้น ล้านสามอุ้ยราคาได้ล้านสองแล้วกันต่อหน่อยนึง ขอบคุณครับโอเคปืนยุคเลยในซองเท่าไหร่แปดแสนไม่เอาไม่ชอบปืนโมเดลสเตลล่าวอลแยกหนึ่งแสนเก้าไม่เอาครับ รูปปั้นทองแดงยุคเลยในซองเนี่ยสามแสนสองหมื่นไม่เอาครับ โซฟาตกแต่งเก่านะครับสองแสนเจ็ดหมื่นห้าไม่เอาครับ ไม่เอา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 โอเคแล้วไม่เอาไม่เอาอะไรเลยไม่เอาเลย อันนี้ซ่อมสามวันสามแสนเนอะ อันนี้ซ่อมได้แปดแสนสามวันนะเปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้ด้วยอืมซ่อมขำๆแล้วกัน เอ้ยสองชิ้นนี้เปลี่ยนได้ขวานแล้วกันเปลี่ยนเป็นของปลอมเออโอเคเปิดร้านต่อเนี่ย แหวนเงินยุคเลยในซองห้าหมื่นสองไม่เอา กะโหลกสองแสนแปดของปลอมเอ้ยแจ้งตำรวจนี่ไงเฮ้ยชื่อเสียงเต็มร้อยละแหวนทองเก่านี่ครับสองแสนหกไม่เอา เฮ้ยจะได้สักชิ้นไหมนะเฮ้ยเทพโบราณนี่ไงรถพูดได้ บี ไอ ที ที เนี่ยเทพโบราณสภาพดีเท่าไหร่ สี่สิบห้าล้านเฮ้ยชิ้นนี้ตัวทำเงินเลยสี่สิบสองล้านได้ไหม ลองต่อดู สิบสองล้านขอบคุณครับเอาว่ะเฮ้ยโคตรดีเชลโล่รุ่นเก่านะครับอ่าโอเคสองล้านสามขายผมสองล้านเก้าไปขายร้านอื่นเลยฮะโปสเตอร์พัมดราม่านะห้าแสนหนึ่งไม่เอาครับ รถตุ๊กตุ๊กแต่งเครื่องแรงหกแสนนะเครื่องแรงเครื่องแรงเครื่องแรงแล้วหกแสนรถพ่วงข้างนะครับล้านหกแสนหกหมื่นอ่าขายล้านห้าเฮ้ยราคาได้ล้านสี่แล้วกัน ขอบคุณครับ โปสเตอร์เบรฟสกอตติสเนี่ยสองแสนเก้าไม่เอาฮะ ของที่ระลึกมหาวิหารมิลานนะครับเทพโบราณสภาพดีมากเอ้ยมาว่ะสิบสี่ล้านจัดไปดิของแพงสิบสองได้ไหม สิบสองล้านแปดเอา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  โอเคเฮ้ยเช็คของก่อนเลยคุณผู้ชมเช็คของก่อนเลย เช็คของก่อน อ่า เราได้มาตอนราคาลงด้วยอันนี้ซ่อมได้แต่เปลี่ยนเป็นอัพเอ้ยหรือว่าช่างเราเต็มหรือเปล่าหนึ่ง สองอ้าวก็ไม่เต็มเนี่ย อ๋อรถนี่เปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้นะครับแต่ว่าซ่อมได้จะคุ้มไหมว่าซ่อมเนี่ยอ่ะซ่อมไปขำๆแล้วกันของที่ระลึกมหาวิหารมิลานนี่ก็เปลี่ยนไม่ได้นะก็สภาพดีมากแล้วซ่อมไม่ได้ด้วยนะครับรถพ่วงข้างนี่จ่ายไปล้านสี่เปลี่ยนเป็นของปลอมได้จัดไป สภาพดีมากเป็นเป็นของปลอมนี่ส่วนใหญ่จะแพงนะอันนี้สองวันเปลี่ยนเสร็จนะครับโอเคแถมแล้วกันแถมแถม ฉันได้ยินมาว่าชื่อเสียงของคุณเพิ่มขึ้นทำได้ดีมากฉันภูมิใจในตัวคุณมากป้อมยามจะปกป้องคุณจากคนร้ายต่อไปคุณจะได้พิสูจน์แล้วว่าสมควรได้รับมันโอเคขอบคุณครับ ขวานตกแต่งนะครับอืมหนึ่งแสนไม่เอาโอเคหีบตกแต่งแปดแสน ไม่เอา จักรยานแข่ง แปดแสนหนึ่งขายเท่าไหร่ เก้าแสนสองโอ้ ของที่ระลึกมาผมจ่ายไปสิบสองล้านแปดแสนนะครับเขาจะให้ผมเท่าไหร่ให้ผมสิบล้านนะฮะพี่จะบ้าไม่ขาย มีดเงินโบราณนะครับผมมูลค่าสี่ล้านหนึ่งแสนอ่าขายสี่ล้านเจ็ดหรอรับเท่ามูลค่าแล้วกันเอาไว้เปลี่ยนเป็นของปลอมนะฮะ ขอบคุณครับโอเค ของฝากจากวัดภูเขาทองนะแปดแสนสี่ไม่เอา ห้องน้ำสะสมสองแสนแปดหมื่นห้าไม่เอา โปสเตอร์ไวคอมนะครับ ของปลอมเรียกตำรวจโอเค action figure Devil May Cry เนี่ยจ่ายไปหนึ่งล้านห้าแสนมูลค่าหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเนี่ยขอล้านแปดละกัน ล้านสามอ๋อให้ล้านสามเองเหรอล้านเจ็ดอะ ล้านล้านหกอะกำไรแสนเดียวขอบคุณครับ โมเดลจำลอง Galactic Star Battle เนี่ยครับจ่ายไปสองล้านห้าแสนมูลค่าสี่ล้านเนี่ยครับให้ผมสองล้านห้าไม่ขายฮะ จิตรกรรมศิลปะสมัยใหม่ ไม่เอาแล้วกัน ของมหากาพย์นะครับ อ่าแถมอีกวันแล้วกันแถมอีกวันห้องน้ำสะสมนี่ครับจ่ายไปหกแสนเจ็ดมูลค่าแปดแสนสอง อ่ะถ้ามูลค่าอ่ะได้ไหม ขอบคุณครับไม่ได้ด้วยกล่องเครื่องประดับ คือขายเท่ามูลค่าอย่างยาก อันนี้สองแสนสี่ไม่เอาครับ ปุ๋ยยุคฟื้นฟู เจ็ดหมื่นสี่ไม่เอา มีดเงินโบราณมาผมจ่ายไปสี่ล้านหนึ่งแสนเท่ามูลค่านะครับผมเขาจะให้ผมสามล้านสามแสนนะฮะ เฮ้ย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 เหนื่อยใจจริง เงงเงงเงยเงย เงงเงง นี่เปลี่ยนเป็นของปลอมได้จัดไปอันไหนเป็นได้เปลี่ยนหมดสภาพดีมากอะเนี่ยครับไอพวกสภาพดีมากเนี่ยเปลี่ยนเป็นของปลอมนี่คือแบบ โคตรดีนะครับ อันนี้เป็นของปลอมแล้วนะฮะจ่ายไปสี่ล้านสี่มูลค่าแปดล้านสองเนี่ยตำราปกปกปกทองของผู้พัฒนาเกมนี้นะครับ โอเคประมูลโกดังเก็บของสามรายการดูดิ สิบสามล้านหกสามชิ้นเอาเอาดิ ผมไม่เกินยี่สิบล้านนะ ผมเพลินเนาะพี่ไหนว่าจะแถมเออผมขอเล่นต่ออีกหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยบอกว่าขอไม่เกินยี่สิบ โอ้โหอ่ะราคาสุดท้าย โอเคไม่เอาละ สามสิบเอ็ดล้านแล้วขาดทุนแน่นอนถ้ายังเอาไปอยู่อ่ะอ่ะแถมแถมสุดท้ายแล้วอันนี้โปสเตอร์ Spirit in the Shell นี่ครับสามแสนสองไม่เอาครับ เหรียญเงินเก่าแปดหมื่นห้าไม่เอา ชื่อเสียงเราเท่าไหร่หนึ่งร้อยแล้วเหรอ โปสเตอร์ Banana Island นะครับสามล้านสี่แสนห้าเอาดิ เออรออะไรต้องเอาแล้วแหละเอ่อสองล้านหกแสนได้ไหม สี่ล้านแปดสองล้านแปดได้ไหมอะสี่ล้านเจ็ดโอ้โหมูลค่าแค่สามล้านสี่พี่จะบ้า action figure ซีโนควีนนี่ครับเท่าไหร่ไม่รู้ของตำนานสภาพดี เจ็ดแสนเก้าโอ้ข้ามเลยของที่ระลึกมหาวิหารมาจ่ายไปสิบสองล้านแปดให้สิบสองล้านแปดสิบสี่ล้านแปดแล้วกันกำไรสองล้าน สิบสี่ล้านถ้วนนะ ขอบคุณครับล้านสองเองนะโหรายสัปดาห์ตั้งห้าล้านทั้งอาทิตย์อะเราขายของได้แค่เนี้ย ของที่ระลึกพีระมิดอียิปต์จ่ายไปล้านสามนะครับเท่ามูลค่าเลยให้ล้านสามแสนแปดล้านห้าได้ไหม ขอบคุณครับโอ้ ของที่ระลึกทัชมาฮาลนะครับกำไรแทบไม่ได้เลยอันนี้เท่าไหร่สี่แสนเมียว อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเปิดประมูล item หายากขึ้นไปเอ้ยขอขออีกดิ เอารถนี่แล้วกันนะครับจ่ายไปสี่สิบสี่ล้านห้าแสนนะครับ จะได้เท่าไหร่เริ่มต้นสามสิบล้านห้าแสนเริ่มเลยข้าม เฮ้ยหกสิบเอ็ดเลยเหรอก็ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากครับผมหวังไว้เยอะกว่านี้ไงแต่ไม่เป็นไรนะครับน่าจะดีกว่าขายหน้าร้านอะช่วงนี้ของถูกด้วย ก็เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราอย่างนี้มันก็ไม่ save ไปดิเราต้องเปิดร้านอีกวันหนึ่งนะครับอันนี้แถมแบบแถมในแถมแล้ว จ่ายไปหกแสนเจ็ดหมื่นเก้านะครับสำหรับห้องน้ำนี้นะฮะ อ่าเขาให้ผมห้าแสนเก้าเองนะครับ ขอเจ็ดแสนแล้วกันกำไรนิดเดียวนะฮะหกอ่ะโอเคขายไปเถอะมันถูกไหมครับโมชูโก้นะครับเท่าไหร่ สี่ล้านเก้าแสนนะครับเทพโบราณด้วยสภาพดีมากด้วยแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ได้แล้วผมขอสี่ล้านแล้วกันกำไรเก้าแสนขอบคุณครับ เก้าอี้นวมตกแต่งนะครับ สี่หมื่นเก้าไม่เอาฮะ ตู้เย็นเก่านะครับยังเย็นอยู่เลยนะฮะดูดิมี snowman ด้วย ไม่เอาฮะ ของที่ระลึกสองแสนก็ไม่เอาอีกคือช่วงนี้พูดคำนี้เป็นร้อยรอบอะไม่เอาฮะไม่เอาครับไม่เอาอีกพัดโบราณนะครับ ตำนานเท่าไหร่ ตำเร็วๆนะแปดแสนไม่เอา ตำราปกทองยุคกลางหนึ่งล้านห้าแสนเอาดิ เอ้ยโอ้โหขายถูกด้วยขอล้านหนึ่งขอบคุณครับ สร้อยข้อมือเงินโบราณเนี่ยผมตำนานสภาพแย่ไม่เอาครับ เอ่อกำไรนิดเดียวเองอะไอ้รถนั่นคิดว่าจะได้กำไรเยอะกว่านี้ให้ตายเหอะ อะไรวะ เดี๋ยวนะรวมมูลค่าตอนนี้ ไอเทมสี่สิบแปดล้านเงินสดร้อยแปดสิบ สองร้อยล้านนิดๆเองเหรอ คือมันโดนอาทิตย์ละห้าล้านห้าล้านไงเงินเราเลยแบบไม่ได้ขึ้นเยอะมากอ่ะอ่าช่วยไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะซ่อมไอ้นี่ดีกว่าตำรานะครับ อืมโบชูโก้เปลี่ยนเป็นของปลอมได้เหรอจริงจังไม่ได้เอาเปลี่ยนดีรอเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป part ต่อไป อี พี ต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?